สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ นักลงทุนที่ถือสถานะ Long Position แนะนำเล่นสั้น ลงซื้อขึ้นขายในกรอบเข้าออกเร็วในวัน นักลงทุนที่ถือสถานะ Short Position แนะนำขายก่อนและซื้อปิดทำกำไรทีหลังเล่นสั้นๆ เข้าออกเร็วในวัน สำหรับแนวรับที่หนึ่งในวันนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญ แนวรับที่สอง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ แนวต้านที่หนึ่ง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญ และแนวต้านที่สอง หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ ทิศทางราคาทองคำวันนี้ ราคาทองคำขึ้นตัวในกรอบแคบระหว่าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด เหรียญ และปิดกลับมาลงแถว หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ เหรียญโดยประมาณ ด้านเงินบาทตลาด เปิดตลาด สามสิบสามจุดห้าหก บาทต่อดอลลาร์ ก่อนจะปิดที่ สามสิบสามจุดห้าสอง บาทต่อดอลลาร์เมื่อคืนนี้ สำหรับภาพรวมของราคาทองคำยังเคลื่อนตัวลักษณะไซด์เวย์ แต่เป็นลักษณะ ของทิศทางแนวโน้มขาลง โดยมีกรอบใหญ่บริเวณแนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญ และแนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เหรียญ สำหรับวันนี้คาดว่าทองคำน่าจะดูรอดูตัวเลข Employment Claim ที่คาดว่าจะออกมาดีขึ้น ขณะเดียวกันก็รอข้อมูล ซี พี ไอ สหรัฐในคืนวันศุกร์ คาดว่าจะมีอัตรา รายเดือนขยายตัวลดลงจากเดิม ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ คาดน่าจะลดลงมาที่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของ เอส วี ดี อาร์ ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติม ปัจจุบันถือครอง เก้าร้อยแปดสิบสองจุดหกสี่ ตัน ด้านดัชนีดอลลาร์อ่อนค่าลงมาที่ เก้าสิบหกจุดสองห้า จุด ลงมาหลุด เก้าสิบหก จุด มาที่ เก้าสิบห้าจุดแปดห้า จุด ก่อนจะมาดีดกลับในเช้านี้ที่ เก้าสิบหกจุดศูนย์สอง จุด ขณะที่เงินบาทมีการแข็งค่าหลุด สามสิบสามจุดห้าศูนย์ บาทต่อดอลลาร์ ก็จะดูมีแนวโน้มแข็งค่าได้ต่อท่ามกลางภาค ส่งออกไทยที่ยังทำงานได้ดีและไม่ผลกระทบเท่าไหร่นัก แต่การดูแข็งค่าของค่าเงินบาทอาจจะกดดันให้ทองคำไทยถูกกดดันในทิศทางขาลง และจะเห็นได้ถึงการปรับลงต่อเนื่องจากเงินบาทที่เคยอยู่แถว สามสิบสามจุดแปดศูนย์ บาทต่อดอลลาร์ มาที่ สามสิบสามจุดสี่สิบ บาทต่อดอลลาร์เช้านี้ วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำระยะสั้นเคลื่อนตัวกรอบไซด์เวย์ รอข่าวใหม่ๆ วันนี้คาดว่าราคาทองคำจะเคลื่อนไหวในกรอบแนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญ และแนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญ โดยมีกลยุทธ์แนะนำในการลงทุนในกรอบดังกล่าว ด้านราคาทองคำไทยคาดว่าน่าจะเปิด ลดห้าหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ